เนื้อหม
อืม
ู ไส้
ค่ะ
ตับนะคะเยอะแยะมากมายเขาทำแบบน่ากินมากๆค่ะเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยขายมาเป็น10 ปีแล้วนะคะแล้วก็ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเป็นร้านเด็ดดูสิคะสุดยอดในสยามเลยแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะลูกค้าเนี่ยรอคิวกันตลอดเลยนะคะคุณวรวุฒิค่ะหรือว่าเฮียตีเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านนี้นี่ค่ะเป็นโจ๊กหม้อดินนะคะดูหมูอ้วนมากเลยค่ะ
อืม โอ้โห หมูล้นหมูล้น
ใช่ค่ะคือเล่าให้ฟังนะคะเฮียตีบอกว่าเนี่ยสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรของต้นตระกูลวัตถุดิบดีมากๆข้าวหอมมะลิอย่างดีข้าวกล้องก็อย่างดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญพอใช้ของดีเนี่ยเนื้อโจ๊กมันก็เลยเหนียวนุ่มคือกินเข้าไปแล้วละมุนลิ้นเฮียตีบอก
อ๋อ อือหื อ
ก็จะใช้ข้าวสารวันหนึ่งเนี่ยประมาณ20 กิโลกรัมนะคะรายได้เฉลี่ยไม่ธรรมดาค่ะวันละ10,000 กว่าบาทแล้วก็ขายหมดทุกวันค่ะ มีหลายเมนูมากให้เลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นโจ๊กหมูโจ๊กไก่ใส่เครื่องในใส่หมูยอใส่กุนเชียงใส่ตับกระเพาะไส้อ่อนที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย30
ค่ะ โอ้โห
บาท
โอ้โหถูกอ่ะ
ถ้าเพิ่มไข่35 บาท
ครับ
ค่ะ
หรือว่าจะกินแบบว่าเมนูสุขภาพก็มีนะคะ
ยังไงยังไงใส่อะไรบ้าง
ใส่แปะกล้วยเข้าไป
อืม
มีเห็ดหอมแล้วก็มีลูกเกดด้วย
โอ้โห
ถ้าสั่งเป็นเซตเนี่ยจะเป็นเซตซุปเปอร์หม้อดินฮ่องกง
โอ้โห
79 บาท
ครับ
เฮ้ยขนาดเป็นเซ็ตยังราคาถูกเลยอ่ะ
คือ อันนี้ที่พูดมาสักครู่อ่ะคือใส่ทุกอย่างที่ดิฉันพูดไป
อือหือ
79 บาทราคาดีมากเลยนะคะ
เรียกใส่ท็อปปิ้งใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าอยากจะกินอีกชุดหนึ่งคือถ้าแบบให้ดูมีความแบบ grand ขึ้นมาหน่อยนะ
ค่ะ
มีชุดโจ๊กไก่มังกรคาบแก้ว
มันเป็นยังไงไก่มังกรคาบแก้ว
ก็จะมีแปะกล้วยแล้วก็ไข่แดงแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งเพิ่มเข้าไป
เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ชมเห็นไปนะครับที่เขามีชุดวางอยู่ตรงหน้านั่นแหละครับนี่เขาเรียกกันว่าชุดโจ๊กไข่มังกรคาบแก้วนะฮะ
รู้สึก grand เลยอะแบบไปกินช่วงเช้าๆนี่รู้สึกเป็นฮ่องเต้ขึ้นมาทันที
ใช่
ตามชื่อชุดนะคะ
คารวะข้าด้วย <laughs> เวลากิน
คือเฮียตีนี่คุณลิชา
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปคุยกับเฮียตี
เนี่ยฮะชุดที่เขาวางอยู่ข้างๆเมื่อสักครู่นี้ฮะอันนี้คือชุดมังกร
ค่ะคือเฮียตีเขาบอกว่าเคล็ดลับเลยไม่ได้มีอะไรมากค่ะก็คือหมูเด้งแล้วก็หมูบาช่อของเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะคะพอมันชิ้นโตเนี่ยกินแล้วก็อร่อยแล้วก็กินตอนร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเพราะฉะนั้นใครจะไปร้านซูเปอร์โจ๊กหม้อดินอยู่ในตัวเมืองโคราชเลยนะคะอยู่หน้าสถานีตำรวจภาค 3 ขายตั้งแต่ 4 โมงเย็นไปจนถึง 3 ทุ่มหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
โอ้ดีเลยเวลาเหมาะเขาขายหมูเด้งช่วงเย็นใช่ไหมจนถึง3 ทุ่มเดี๋ยวดิฉันกินหมูเด้งพร้อมไปดูหมอลำต่อจะได้เด้งได้
อ๋อ
<laughs> เป็นความคลึกครื้นในการไปเที่ยวชม
คือหมูไปเด้งอยู่ในท้องก็เลยเด้งได้อย่างเงี้ยเหรอ
หมูเด้งหมูเด้ง
นี่อันนี้คือขายกลางคืนเหรอฮะ
ใช่ค่ะตอนแรกนึกว่าตอนเช้าอันนี้เขาขายตอน
ค่ะ
4 โมงเย็นไปถึง 3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับ
เราต้องเป็นฮ่องเต้กันยามโพลเพล
ครับเนี่ยฮะคือซื้อมาเสร็จก็เก็บเอาไว้ตอนเช้า
ค่ะ
ได้ดูโอ้โห
ไว้ทานคือเพราะว่า ทานโจ๊กเช้าๆเนี่ยดี
ใช่ค่ะ
อืม
อุ่นๆสบาย
ค่ะ
ถือว่าจะหรือว่าจะ